หนูเปิดประตูโรงรถขึ้นไปนั่งในรถของตัวเองแล้วขับออกไปในขณะที่เขายังไม่มีใบขับขี่เลยด้วยซ้ำ Ratatouille ตอนนี้ไม่ได้เป็นแค่พ่อครัวอีกต่อไปด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่องเขากลายเป็นคนขับที่เก่งและแม่นยำมากแม้แต่เส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อคริสต์มาสที่ผ่านมาพวกเขาได้รับมอบของขวัญเป็นรถแท็กซี่ขนาดเล็ก2คันซึ่งถูกออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับพวกเขารถคันนี้มีระบบควบคุมที่ง่ายด้วยแป้น3อันได้แก่คันเร่งเบรกและพวงมาลัยนับแต่นั้นเป็นต้นมาพวกเขาใช้เวลาวันละอย่างน้อย1ชั่วโมงในการฝึกหนูให้คุ้นเคยกับรถและการบังคับตอนแรกมันดูไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆและการฝึกขับรถกลายเป็นสิ่งที่พวกเขารอคอยทุกวันเนื่องจากหนูมองเห็นได้ไม่ดีนะพวกมันจึงใช้ประสาทรับกลิ่นเป็นตัวนำทางโดยมีขนมเป็นตัวล่อเพื่อพาไปในทิศทางที่ถูกต้องหากวันไหนพวกมันไม่อยากขับรถพวกมันก็จะเล่นชักเย่อแทนซึ่งเป็นกิจกรรมโปรดของพวกมันนอกจากนี้ยังฝึกเล่นโบว์ลิ่งเพื่อพยายามล้มพินทั้งหมดให้ได้หรือไม่ก็แก้ปริศนาที่ยากๆในวันที่อากาศร้อนพวกมันจะชอบลงไปแช่ในน้ำเย็นมากกว่ากิจกรรมดำน้ำเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พวกมันสนุกและชอบทำเพราะนอกจากจะคลายร้อนแล้วยังมีขนมจมน้ำให้พวกมันดำน้ำไปเก็บอีกด้วย